สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองตัวนี้ตัวเมืองแคนมอร์นะครับ ประเทศแคนาดา มื้อนี้สิมาตามหาร้านขาหมูเยอรมัน พี่น้อง เบิ่งวิวไปก่อนครับพี่น้อง วิวด้านหลังสวยมากครับพี่น้องมึงที่ละงามแฮงสิไปตามหาร้านขาหมูเยอรมันครับพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิได้กินบ่จักร้านอยู่ไส <laughs> จักสิได้กินบ่ได้กินครับพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดใจในเด้อพี่น้องขอใจคนละหนึ่งดวงครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาเบิ่งชมเมืองเอ่อในภายในเมืองแคนมอร์ครับประเทศแคนาดาครับพี่น้องเบิ่งวิวงามๆครับพาชมวิวครับพี่น้องมื้อนี้มาตามหาร้านขาหมูเยอรมันครับพี่น้องสิได้กินบ่มื้อเจ้าว่าถ้าเบิ่งถ้าลุ้นนำกันเบิ่งวิว อันนี้วิวในเมืองครับพี่น้องย่างเลาะชมเมืองครับพี่น้องพาเบิ่งบรรยากาศภายในเมืองก็มีคนจูงหมามากก็มีครับพี่น้องเบิ่งวิวงามงามมึงเนี่ยวิวสวยมากครับพี่น้องโอ้เป็นตาเบิ่งเนาะบ้านเมืองเขาเจ้าสะอาดสะอ้านดีพี่น้อง นี่เป็นร้านอาหารฝรั่งครับ เป็นร้านอาหาร เบิ่งบรรยากาศภายในเมืองครับพี่น้อง เขาเจ้าก็สิย่างเลาะกันจั่งซี้ล่ะพี่น้อง งามเนาะวิวงามบ่พี่น้องฮู้ยเป็นตาเบิ่งคักสะอาดสะอ้านบ้านเมืองเขาเจ้าแหมนี่ อันนี้เป็นสัญลักษณ์นะครับ นี่นี่เป็นสัญสัญลักษณ์เมืองนะครับหมีแบร์แบร์เขาเอิ้นมีหมีนะครับพี่น้องย่างครับพี่น้องพาย่าง เบิ่งบรรยากาศพาเลาะในเมืองเด้อครับหมีผู้ใดมาเขาก็สิไปถ่ายรูปหมีแบร์เป็นสัญลักษณ์ของเมืองนี้นะครับ เมืองแคนมอร์นี่เป็นวิวครับ ในเมือง พูนลานอยู่ทางพุ่นเหรอครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาย่างไปเรื่อยๆไป <laughs> เบิ่งวิวไปเรื่อยๆครับพี่น้อง สวยมากเลย วิวงามครับ เบิ่งบรรยากาศทางหน้าครับสิให้เบิ่งภายในตัวเมืองอุ้ยหนาวแห้งครับพี่น้องมื้อนี้อุ้ยสิบสิบเจ็ดองศาครับพี่น้องมื้อนี้ฮัลโหล <laughs> ทักทายทักทายฝรั่งพี่น้องสิบเจ็ดองศาครับพี่น้องเบิ่งเขาใส่เสื้อแขนยาวนี่มันหนาว อันนี้เป็นร้านเสื้อผ้าครับพี่น้องนี่ผู้ใดมักช้อปปิ้งมีเสื้อผ้าแฟชั่นขายพุ่นภายในร้านนะครับ เบิ่งเขาเจ้า ภายในเมืองครับพี่น้อง ตามหาร้านขาหมูเยอรมัน ตอนนี้สิได้กินบ่มื้อเจ้าว่า เดี๋ยวเราสิย่างไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เราจะเดินจนกว่าจะเจอนะครับร้านอยู่ทางพุ่นล่ะครับพี่น้อง เดินไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องอุ้ยร้านอาหารหลาย หอม จักหอมหยังหอมยา <laughs> โอ้อันนี้เป็นร้านอาหารฝรั่งร้านสเต็กครับพี่น้อง เดี๋ยวย่างก่อนพี่น้อง ไปกันเลย พี่น้อง อยู่ในเมืองแล้วครับ ผู้คนมากมาย เฮ้ยร้านนี้ข้อยเคยมาข้อยจำได้ เนี่ยร้านนี้ข้อยเคยมา ปีที่แล้วผมเคยมาร้านนี้แล้วก็ร้านหนังสือตรงข้ามครับ เนี่ย อันนั้นตรงข้ามเป็นร้านหนังสือแล้วก็มีของหลายอย่างครับ มีเบ็ดเตล็ดทุกสิ่งทุกอย่างครับปีกายนี่มาอยู่แล้วก็ร้านนี้ครับจำได้อยู่ เคยมา พี่น้องครับ พ้อแล้วเข้ามาในร้านแล้วครับพี่น้อง สั่งไปแล้วเรียบร้อยพี่น้อง มาเบิ่งว่าสิเป็นตากินบ่สิแซ่บบ่ครับพี่น้อง มาแล้วพี่น้องขาหมูเยอรมันครับ
กินยังไงก่อนคำใหญ่จังเลย
นี่ <laughs> ใหญ่แรงครับพี่น้อง <laughs> กินกับพี่สาว
Do ice cream, I guess, and then
<laughs> มากินเทื่อแรกคือกันเดะนี่ก็ดาย พากันย่างหาร้านว่าซั้น <laughs> เป็นใดเอื้อยแซ่บบ่ <laughs> ขาหมูเยอรมันครับพี่น้อง
ขาหมูเยอรมันอยู่แคนาดา
เออ แม่น มาพี่น้องมา